โอ้โห
โอ้โห
ชอบมากเลย
เออ
ชอบคำนี้มากเลยอะที่บอกว่า freedom is the oxygen of
The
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 Soul
soul ก็เหมือน
Soul
อืม
กับว่าอิสรภาพก็เปรียบเสมือนดังแบบอ่า
ออกซิเจนอืมใช่
ออกซิเจนของจิตวิญญาณ
อืม
ใช่
ซึ่งแบบโอ้โห ดีจริงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างในเรื่องอิสระอิสรภาพเยอะ
อืม
ครับ
เรื่องเนี้ยนะเรื่องของเสรีเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
เพราะว่ามันก็เห็นได้ชัดเจนอย่างกรณีเคสที่เขาไปแบบว่าไปเผาบ้านของคุณทวี
ครับ อืม
อืม
ก็เหมือนกับการเป็นการแสดงออกเชิง
เชิง
เชิง
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์อ่ะ
สัญลักษณ์
ว่า
ใช่
อืม
ไม่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำกับที่คุณ
อืม อืม
อืม
ทวีทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ชอบเนาะตอนที่เขามา discuss กันระหว่างตัวละครไว้กับ
อืม
อ่าอ่า
อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนหนึ่งที่จะมาสอบอืม
ที่จะมาสอบอืม
เออมาเขามาสอบกพนะกพก็เป็นการสอบของคนที่แบบว่าจบรัฐศาสตร์มาก็ต้องไปสอบสอบเพื่อไปต่อข้าราชการสอบอะไร
อ่า อืม ฮะ
อ่าฮะ
เป็นพื้นฐาน ก็ถือเป็นการสอบที่ก็ยากอยู่เหมือนกัน
อืม
จากการสอบไปแล้วก็ยากแล้วก็เป็นการสอบเพื่อเขาเลยอิงจากเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันเป็น
อ่าฮะ
อืมอืมข่าวสารอะไร
ส่วนมาก เพราะฉะนั้นเออข่าวสาร
อืม
พวกนี้
ความรู้รอบตัวจะเยอะ
ต้องมีการอัปเดตตลอดอืม
เออยากจริงยากจริงไปลองสอบมาแล้วนะแต่ก็โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของกพเนาะก็ชอบในส่วนที่ว่าเขาแบบว่าถกเถียงกันเรื่องนี้แบบเออ
อืมเรื่อง
ใช่
คุณคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงเขาเล่นสองคำนะระหว่างคำว่าสารเตี้ยกับฮีโร่
ของความคิดเออ อืม
อืม
ก็แบบให้มองยิ่งมากับตอนที่ตัวของชอนไปคุยกับแฟนเขาปะ
เออคนนั้นแฟนปะ
มันก็เหมือนเหมือนจะเชิง
ก็เหมือนจะ
หรือ
แฟนนะ
เฟิงแฟนแต่
เป็นเพื่อนเขา
ใช่
ก็เหมือนเพื่อน
หรือไงวะ เออเขาเรียกว่าเธอเธอ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะถามว่าคิดยังแบบว่าคิดเห็นอย่างไร
คิดเห็นยังไง อืม
คิดว่ามองว่าเป็นสันเตี้ยหรือเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มองได้สองมุม
อืม
สองแบบ
อืม
ซึ่งมันก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่เป็นเคส by เคสก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลจริง
อ่า ดูเป็นกรณีกรณีไป
อือฮึ
ๆเออเพราะอย่างโดยบางเคสเนี่ยกฎหมายก็อาจจะไปทำอะไรคนพวกนั้นไม่ได้
อืม อ่ะฮะ
บางทีก็อาจจะต้องมีศาลเตี้ยในการที่จะไปสั่งสอนหรือว่า
อืมตัดสิน
ใช
ตัดสิน
่
อ่ะฮะ
อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนั้น
แต่ถ้าสมมุติว่ามองในในมุมกฎหมายและการที่แบบว่า
อืม
อืม
เออไปเผาบ้านเนี่ย
อืมทำลายทรัพย์สินอ่า
มันเออคือการทำลายทรัพย์สินก็ยังมีส่วนของการผิดกฎหมายอยู่มันก็ต้องดู
ความผิด
ใช่
เป็นกรณีกรณีไป
ก็ต้องไปสู้เรื่องคดีนั้นอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งชอบมากที่เขาแบบว่าถกเถียงกันเรื่องเนี้ย
อือหือ
อืม
มันแบบสะท้อนได้ดีมากจริง
เออมันก็มันก็ให้เราคิดหลายๆขั้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
แล้วมันมีแวบหนึ่งเว้ยที่แบบตอนที่หอยบอกว่าเออเข้าใจเลยอะคือคือดูซีรู้สึกเหมือนจะร้องไห้อะเก็ตไหม
อืม จริงด้วยความที่ว่างานภาพ
อืม
อืม
การตัดต่อความลื่นไหลแล้วก็การแสดงของนักแสดง
อืม
sound
ซาวซาวเนี่ยคือเป็นตัว
sound เนี่ยคือแบบ
เอาดิ
สำคัญมากเลยที่ทำให้รู้สึกว่าหุยซีรีส์ไทย
อืม
อืม
แบบ
ใช่
มันมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
เอาจริงตอนดูอ่ะไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกเหมือนดูซีรีส์รู้สึกเหมือนดูหนัง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออมันเหมือนภาพยนตร์
จริงเนาะมันแบบมันเลอค่าจริงๆนะ
มากกว่า
มันเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่าเออทุกคนน่าจะได้ดูอ่ะแบบ
รู้สึกว่า เป็นผลงานแห่งปีของปีแห่งปีนี้เลยนะถ้าดูมารู้สึกว่ามันเป็นการยกระดับซีรีส์วายไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งแบบว่าโอเคอะก็มีคำว่าซีรีส์วายอยู่แต่
อ่า
อืม
ก็ยกเรื่องอื่นมาพูดมาสอดแทรกให้คนดูได้รับรู้แล้วก็แบบคิดไปด้วยกันซึ่งมันแบบแจ๋วมากจริง
อ่ะฮะ อืม ครับ
ใช่
เราชอบความคิดของตัวไว้ที่มีตลอดที่แบบว่าเหมือนให้ข้อคิดเราตลอดเปรียบเทียบเปรียบเลยกับบางสิ่งบางอย่างให้เราได้ฟังตลอดเวลาแล้วเราก็จะคิดตามไปด้วยอะไรเงี้ย
ๆอืม ใช่ อืมแล้วก็ชอบความที่แบบอย่างอย่างตัวละครไว้เนี่ยเนาะเขาก็เติบโตมากับคุณพ่อเขาซึ่ง
อือหือ อ่า
อืม
คุณพ่อเขาก็เป็นใหญ่เป็นโต
ครับ
ก็อยู่ในกระทรวงในกรมใช่ไหม
อืม
เป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ไม่ค่อยไม่ได้มารับรู้ว่าแบบว่า
อืม
อืมอีกด้านอีกด้านหนึ่ง
เขาเรียกว่าไงวะว่า
อีกด้าน
อะไร
ว่า
หนึ่งของ
อย่างเงี้ยเออ
เออ
พ่อที่เขาทำงานเนี่ย
มันเป็นยังไง
มียังไงบ้างมีระบบอะไรบ้างเออ
เออ ใช่หรือแม้กระทั่งของความคิดของเอ่ออะไรวะชนชั้น
อืม
ชนชั้นที่อาจจะอยู่น้อยกว่าเขาอะ
อืม
ว่าเขาว่าพวกว่าว่าคนเหล่านั้นรู้สึกอย่างไรแล้วคือตัวละครแบ็คพี่ชายเขาก็คืออยู่อยู่ในชนชั้นแบบนั้นไง
อืม
ใช่
อืม
ก็จะทำให้เห็นว่าเอ้ยคนกลุ่มนี้เขาคิดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเหมือนเขาไม่ได้มาอยู่ในในสถานการณ์นี้จริงๆเขาก็จะแบบว่าอุ้ย
เออ
อืมมันมันค่อน
มันทำตัวไม่ถูกอะ
เนาะ
ข้างโหดร้ายใช่
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ไม่แปลกเลยที่ที่ตัวละครไว้จะรู้สึกแบบสับสนเพราะเหมือนเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม ครับ
อืม
แล้วพอยิ่งมาเจอกับตัวเองแล้วยิ่งมารู้อีกว่าแผนการทุกอย่างที่ทำมาก็คือเป็นพี่ชายเขาแบ็คเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมเนี่ยแหละแล้วเราก็ชอบในส่วนของตอนที่คุณออฟเล่นซีนนั้นที่แบบตอนที่ตัวไว้บอกว่าจะถอนตัว
อืม
อ่าฮะ
แล้วเหมือนความ respect อะของชอนอะของคุณออฟอะคือตอนนั้นมันคือมันเหมือนแบบเฮ้ยผิดหวัง
ชอนใช่ไหม ผิดหวังอ่ะ เออ
แล้วแบบอยู่เฉยน้ำตามก็ไหลออกมาแล้วตอนเราดูซีนนั้นอะเราก็เฮ้ยทำไมเรารู้สึกตามได้เยอะขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเออ
เออ จริงเพราะว่าหนึ่งก็คือหนึ่งที่โอบอกคือเขา respect ตัวแบ็ค
อืมอืม
หนึ่งแหละว่าให้เป็นไอดอลเป็นคนที่คอยแบบว่าอะไรนะ
อืมคอยปลุกระดมเพื่อน
เออปลุกระดมเพื่อน
ใช่
อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยให้แบบกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง
อืม
หรืออย่างที่สองคือหรือว่าเขาจริงๆเขาชอบแบ็คด้วยหรือเปล่า
เออ
อืม
เพราะมีสิทธิ์
เออว่าแบบเออมีสิทธิ์
เพราะว่าอยู่ดีก็กลับมาง้อด้วย
แต่แต่แกรมอะเข้าใจอยู่แล้วเพราะแกรมอะจะเป็นคนที่อ่อนโยนลงมาหน่อยเออเวลาจะคุยกับกับแบล็กเนี่ยที่ที่ไว้เล่นเนี่ยเขาก็จะแบบอ่อนโยนกว่าอะไรเงี้ยเออ
ใช่ซอฟๆเออ เออคือคือทั้งตัวของแกรมแล้วก็ตัวของชอนน่าจะมองตัวแบ็คก็เป็นเป็นไอดอลทั้งคู่
อืมอืม
อืม
แต่ว่าอะไรที่ลึกมากกว่านั้นอะฝั่งแกรมน่ะอาจจะค่อนข้างชัดเจนว่า
อืม
ชอบด้วย
อืม
ยังไงด้วยแต่ว่าฝั่งแบ็คไอ้ฝั่งของชอนเนี่ยเรายังไม่รู้
อ่า
อ่ายังไม่รู้อ่า
ว่าเขาชอบตัวแบ็คหรือเปล่า
ว่าลึกแค่ไหนอ่า
เออหรืออาจจะแบบว่ารู้สึกแล้วแต่ยังไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างนี้
เออ
อาจจะ
เออ
เออ
รักในตัวแบ็คที่แบบมีอุดมการณ์แรงกล้าอะไรเงี้ยแต่เรื่องความสัมพันธ์ความรู้สึกอื่นๆน่ะมันอาจจะเป็นแบบว่าเรื่องรองลงมา
อืม
เออ
อืม
นะ
ภายใน
แล้วก็มีตัวละครใหม่เปิดขึ้นมาคืออย่างยูน่ายูนาเขา
อืมใช่ อืม
อยู่นาอยู่นะ
เรียกยูนาใช่ไหม
เป็นมันเป็นเออเป็นนามปากกา
อ่าฮะ เป็นนามปากกาของ
อืม
เออ
เขาที่แบบลงรูปอ่ะเกี่ยวกับความ
กราฟฟิตี้เชิง
กราฟฟิตี้แต่ว่าแฝงไปด้วยแบบว่าเรื่องของความเสรีภาพ
อืมกราฟฟิตี้ ความ
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้เออความหมายเออ
ความหมายมันมีความหมายอะไรเงี้ยเป็นงานที่แบบว่าหลายคนรู้จักเพราะว่าดูจากตัวอย่างแล้วคือเหมือนตอนที่ตัวแกรมมาถามอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ไหมแกรมมาคนมาถามใช่ไหม
แกรมน่าจะแกรม
เออแกรมมาคนมาถามแล้วก็แบบเออก็แบบอยากรู้ว่าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าอ่าเป็นเป็นศิลปินคนหนึ่ง
อืม อืม
อือ
อะไรเงี้ย
อ่าฮะซึ่งจะ
หือ
แล้วก็เลย
ต้องไปตามหาต่อไปแต่ตัวหยกเนี่ย
ตัวโยบอกว่าอย่าเอาเข้ากลุ่มด้วย
เออ
เพราะว่าหยกก็มองแล้วว่าเหมือนเป็นคนที่แบบมีอุดมการณ์
เออ
อืม
เดียวกัน
เดียวกัน
ครับ
แล้วก็น่าจะทำงานด้วยกันได้ก็เลย
ใช่
อืม
แบบพยายามตามหานะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่ามันมี
ครับ อืม
เค บี บางอย่างด้วย
อ่า
ก็แบบ
ของหยกใช่ไหม
เออไม่เออเออเออของโยกของโยกไม่ใช่ของแกมของ
เออ อ่า
อ๋อคือคนที่ไปถามเมื่อกี้สรุปหยกหรือแกมที่ไปถามเรื่องของ
โยกเนี่ย
ที่ไปถามแล้วกราฟฟิตี้น่าจะเป็นหยก
ปากกา
โยกโยกไม่ใช่
นะอ่า
เออหยกเออ
แกมเออเอาใหม่ใหม่เป็นโยกเป็นโยกตอนนี้สับสนชื่ออยู่นะ
เออหยก
อ่าฮะ
เป็นโยกเนี่ยนะครับโยกก็เหมือนไปถามแหละแล้วก็ชอบในเคมีที่โยกกับกับคนคนนั้นของยูน่าเนาะ
อ่า
อืม
แบบถึงขนาดแบบเปิดภาพมา
เอาจริงๆอ่ะเราว่าเขาน่าจะรู้สึกตอนตั้งแต่ตอนเห็นภาพแล้วก็ลงมาช่วยลงมา
อืม
ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะคนนี้เป็นคนวาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
อือหือ
เออใช่ใช่แล้วพอ
แต่มันมีเคมีตอนแรกที่แบบว่าอ่ะพอเหมือนหยกมองหน้ารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนถูกชะตาหรืออะไร
อืม
อืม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 
สักอย่างเออ
อืมแต่ว่า
แล้วแบบขอดูหน้าคุณได้ไหม
ไม่ให้ดู
เออ
แต่ตัวเองก็ลืมตัวดึงหน้ากากลงแล้วไง
แต่ว่า เออ
เออ
คนนั้นยูน่าเขาก็เลยเห็นหน้าของเขาไปแล้ว
ใช่
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาคือตัวโยเขาได้หมวกมานะ
อืมได้หมวกมาไว้แต่
เขาได้หมวกของยูน่ามานะก็
อืม
เข้าใจตัวของยูน่าตอนนั้นเพราะว่าแบบเขาก็ไม่รู้เนาะว่าหยกคือใคร
ใช่
ใช่
ตอนนั้นก็ต้องแบบห้ามให้เห็นหน้าแล้วก็ต้องหนีไปก่อนอะไรอย่างงี้
ถ้าไม่เห็นหน้า ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง
อืม
อืม
แหมใครจะไปรู้วะอยู่ดีๆกำลัง
เออ
paint กำลังกราฟฟิตี้อยู่ดีๆ
เออ
ประตูมาโหไฟ
ไฟไหม้
ลุก
ไฟไหม้
แล้วก็มาเจอบุคคลอื่นอีกอะไรอย่างงี้เออ
ท่วมเต็มไปหมด เออ จากตอนแรกที่คิดว่ากูอยู่คนเดียวดีพอไวทีเด็กโอ้โหมาจากไหนกันก็ไม่รู้เยอะแยะไป
อ๋อ อืม
อืม
หมดเลยนะครับโอ้แล้วก็ฉากไฟไหม้ก็สวย
สวยมากตั้งแต่ตอนจุด
งานภาพแบบละมุนดีมาก
ตั้งแต่ตอนจุดเลยคือแบบโอ้โห
โมโลทอฟ
สวย
จริง
ซีนนั้นแบบไฟสวยมาก
ตั้งแต่ตอนขับขี่มอไซค์เลยดีกว่าที่ก่อนจะ
อืม
ซีนแรก
มาบ้านทวีอ่ะ
อืม
แสงมันแบบมันสวยมากเลยอ่ะจริงๆ
แสงสวยมากสวยมาก
แบบปรับโทนให้เป็นแบบว่าเออดูแบบช่วงพลบค่ำอะไรอย่างเงี้ยให้
แล้ว เออ
feel แบบว่าเหมือนกำลังจะไปทำภารกิจที่ลึกลับจริงๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
อืม
เออ
โหแจ๋วจริงแจ๋วเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่แบบดีมากเลยอ่ะแล้วก็การแสดงด้วยการแสดงของทุกคนคือแบบแสดงออกมาแบบได้ดีมากๆตอนที่เห็นน้องกันแสดงเป็นตัวที่เป็นตัวไว้ใช่ไหมไว้ตอนที่แบบเจ็บๆที่แบบว่าเหมือนมี
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ที่ต้องอ่าตอนที่
เออเออ
เออ
ตัวแบล็กเนี่ยเหมือนกำลังจะแบบว่าซุด
เหมือนหัวใจจะหยุดอ่ะเออ
เออเหมือนเธอจะหยุดเต้นอะไรเงี้ย
เออ แล้วคือแบบโหแสดงโคตรดีแล้วยิ่งอย่างหนึ่งตอนที่แบบเป็นภาพภาพจินตนาการของเขามั้งที่แกมเอ้ยไม่ใช่แกมแบ็คเดินมาหา
เนาะ
อ่า
แล้วแบบว่า character มันแบบว่าเปลี่ยนทั้งทั้งคู่เลยอ่ะ
อ่ะฮะ
เหมือนความคิดมันตีกันในหัวอ่ะ
เออเหมือนความคิด
เออ
เอออย่างเงี้ยเออ
ตีกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีโอ้ต้องรอดูกันต่อใน อี พี หน้าแล้วตอนนี้บอกเลยว่าอยากดูต่อมาก
ครับ ใช่อยากดูต่อมาก
ใช่
รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป
เมื่อกี้ยังคุยพี่ปอเลยบอกว่าฮะจะจบแล้วเหรอ
เพลินเพลินมากเพลิน
เพลินกำลังดูแบบว่าอยากดูอีกอะไรเงี้ย
มันเพลินเพลินจริงเพลินจริงก็ต้องไปรอดูกันต่อแล้วว่าใน
อืม
อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ R Reaction Not Me เขาไม่ใช่ผมใน อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPOND TV ใน Twitter ได้นะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ